สงบจิตสงบใจสัก2 นาที 3 นาที หายใจลึกๆนะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ นั่งในท่าสบายนะเอามือวางลง มือขวาทับมือซ้ายนั่งขัดสมาธินั่งหย่อนขา เอาให้สบาย ตั้งกายให้ตรง ภาษาบาลีว่าอุชุงกายโย หายใจเข้าลึกๆสัก3 ครั้ง แล้วก็ครั้งสุดท้ายค่อยโฟกัสไปแล้วก็ค่อยๆหลับตาลง จะหลับหมดก็ได้จะหลับไปมองไปจมูกก็ได้แล้วแต่เราสะดวกว่า คนที่กำลังเดินทางมานะเพิ่งถึงมาเช้านี้เมื่อคืนนี้ก็ดีนะก็ไม่เป็นไร ไหนๆเข้ามาในห้องนี้ตอนนี้แอร์ก็ห้องเย็น ใจหล่นใจหดใจหายตกตรงไหนก็ให้ดึงกลับมาที่เดิมนะ คนที่มาก่อนหน้านี้เมื่อวานเรียนไปทั้งวัน โดน จับคอไป ตกใจ คอยังโล่งอยู่แล้วก็เดินกลับมา แล้วก็บางคนฝันลงฝันร้าย ฝันหายฝันหนี ก็ดึงกลับมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราชื่ออะไรอยู่ตรงไหนที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ให้อยู่กับตัว หาใจให้เจอก็เป็นสุข เพราะตัวเองเราก็จะมีเวลาอีกวันหนึ่งที่จะได้มาทบทวน ที่เราเรียนเมื่อวานแล้วก็เพิ่มเติมในสิ่งที่วันนี้ เราใครที่มีครูบาอาจารย์ดีๆก็ขอให้มาช่วยเราหน่อย ให้เราปลอดภัยแคล้วคลาด เรียนได้สติปัญญา愿消三障诸烦恼，愿得智慧真明了，普愿诸障悉消除，世世常行菩萨道。หายใจลึกๆเราอมพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง โอ โอ้นั่งไกลกันเหลือเกินนะคนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก มองไม่ค่อยเห็นเลยนั่งไกลนะแต่ไม่เป็นไรนะให้มองเห็นอาตมาก็แล้วกันนะ ลืมตาขึ้นได้แล้วนะออกสมาธินิโรธสมาบัติ3 ปี 3 เดือน 3 วันแล้วได้แล้วนะเมื่อกี้เรานั่งไปกี่วันนะ3 นาทีนะ ไม่ถึง3 ปีนะ ครูบาบุญชุ่มก็นั่งไป3 ปี 3 เดือน 3 วันนะโอ้ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อาตมาไม่รู้จะได้ไปเจอท่านอีกหรือเปล่านะ <coughs> โอเคสวัสดีตอนเช้าเจ้าอันนี้ฮาวมา ฮาว เราซื้อฮาว เราซื้อฮาว ฮาวไม่เป็นสักทีอ่ะห้องห้องห้องนะโอเคนะ อย่างน้อยมาเรียนกับพระจีนเนี่ยต้องมี ฝึกพูดภาษาจีนมานะเจ้าอันอู่อันเราซื้อฮาว เราซื้อซุยเป่าแล้วมาหรือว่าอะไรนะซื้อเป่าแล้วมาอะไรนะกินอิ่มหรือยังนอนอิ่มหรือยังอะไรเนี่ยนะก็พยายามต้องฝึกพูดภาษาจีนบ้างเดี๋ยวเขาว่าไปเรียนนวดมาจากไหนโอ้กับอาจารย์ไต้ซือจี้กงไม่ใช่จี้กงนะจี้กงอยู่บนยอดดอยนั่นนะอาจารย์อะไรอาจารย์ตาหลงโอ้ซื่อภาษาจีนเขาไม่รู้เรื่องดีแล้วอาจารย์ถนอมอ๋อพระไทยเองนะ ชื่อพระต่างประเทศดีๆนะ โอเค <coughs> เช้านี้ใครตื่นมาแล้วโอ้โห อะไรนะขั้นเนื้อขั้นตัวปวดเมื่อยทั้งตัวเลยยกมือขึ้น ดูนี่กี่รายเนี่ย โหแสดงว่าเราสำเร็จแล้วเนี่ย สำเร็จในการที่ว่า เรียนนวดเมื่อวานเนี่ยโหนวดเสร็จแล้วอะไรนะปวดเมื่อยขั้นเนื้อขั้นตัว อันนี้เป็นข้อแรกนะหลังจากที่เรานวดให้คนไข้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องบอกให้เขาก่อน บอกให้เขาก่อนแล้วก็อะไรนะ มันก็ดูอันนี้วิดีโอ มีคนโทรมา เราต้องบอกให้คนไข้กันว่าหลังจากเรานวดไปแล้วเนี่ยจัดไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัวไปสัก 2-3 วัน ให้เขาดื่มน้ำอุ่นเยอะๆหรือว่าให้เขาอะไรนะพักผ่อนเยอะๆหรือว่าอะไรเนี่ยนะพักผ่อนเยอะๆหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็จะให้อะไรนะ ฟื้นฟูขึ้นเร็วเพราะเหมือนกันถ้าใครเรียนนวดไทยมาแล้วก็เหมือนกันบางครั้งเนี่ยอาตมาจะเจอคนที่แบบว่า นวดดุๆนวดหนักๆนวดเสร็จแล้วเป็นไงบ้างโอ้โห ระบมไป3 วัน บางทีถ้าใครถามหมอโก้หรือว่าหมอรถที่ไปเจออาจารย์ปู่นะที่เมื่อก่อนเนี่ยจะมาเมืองไทยบ่อยๆช่วงไม่มีโควิดจะมาจัดคอร์สที่เชียงใหม่ปีอย่างน้อยท่านจะมาครั้งหนึ่งโอ้โหนั้นมือแรงมากนะถ้าเจอครั้งหนึ่งเนี่ยหายไปนานเลยนะทำไมถึงหายไปนานเลยเพราะมันระบมไปเป็นอาทิตย์เลยถามอะไรนะหมอรถนะไปเจออาจารย์ปู่เจ็บตรงไหนไหมบอกว่าหายแล้วทำไมหายแล้วกลัวโดนมืออีกนะเพราะว่าเจ็บทีหนึ่งเนี่ยแบบว่าโอ้โหหายไปหลายวันเลย เหมือนกันยิ่งใครไปเจอหมอเทวดาข้างบ้านอาตมาเนี่ยมีฉายานะเปิดไป ไปอะไรนะใน YouTube อ่ะหมอเทวดาเชียงใหม่จะมีคนหนึ่งอยู่ห่างจากมาประมาณกิโลหนึ่งนะบางทีคนก็หลงไปทางโน้นบางคนจะไปหาแกก็หลงมาทางอาตมาก็มีเหมือนกันแต่หลงไปทางโน้นปุ๊บก็เจอเลย หมอชื่อหมอเทวดาคือว่าอะไรนะทำอะไรนะ มาครั้งเดียวเนี่ยหายเลยคือว่าเข็ดเลยหายเลยหายสาบสูญไปเลยว่าไม่กลับมาเลยเพราะว่าเจ็บมากๆยิ่งการนวดหนักๆก็จะระบมเยอะๆที่จริงการนวดการจัดกระดูกหรือว่าการอะไรพวกนี้ที่เราเรียนไปเนี่ยมันก็จะมีระบมหน่อยนะบางทีกระดูกเราจัดเข้าที่เข้าทางแล้วกล้ามเนื้อมันยังอะไรนะไม่ปรับไม่ทันนะมันก็จะ นี่อยู่แต่ก็ต้อง <coughs> อะไรนะยิ่งตอนอาตมาไปเรียนที่ไต้หวันนะ อาตมาหุ่นผอมนะ 40-50 กิโลตอนนี้80แล้วนะตอนนั้น50กิโลผอมมากแล้วใครเจอหุ่นอาตมาเนี่ยโอ้โหแล้วเราเป็นเณรน้อยพระน้อยเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วหุ่นดีหุ่นผอมเนี่ยจัดง่ายอาตมาเลยนอนปุ๊บเนี่ยจับเป็นเพราะว่าเตียงมันมีไม่กี่เตียงแล้วก็จับแบ่งเป็นกลุ่ม 5-6 กลุ่มโอ้อาตมานี่โดนลุมแบบว่ากลับบ้านกลับวัดไปนี่แบบว่าระบมเลยนะนอนไปหลายวันเหมือนกันนะโดนอัดโดยเฉพาะท่าผีเสื้อบางท่ามันอันนี้มันเป็นปกตินะไม่เป็นไรถ้าเราไม่เจ็บก่อนนะเราจะไม่เป็นหมอนะหมอนี่ต้องผ่านความเจ็บความปวดความอะไรมาก่อนนะถึงจะพัฒนาเป็นหมอขึ้นมานะ โอเค เช้านี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเดี๋ยว อาตมาขอคุย เล็กน้อยนะเล็กน้อยเราจะมีคุยอะไร นาฬิกาไปไหนละ นาฬิกากี่โมงละ
9:30
31นะอ๋ออาตมาขอคุยสัก10 นาทีก็พอละนะ เมื่อวานเราคุยประวัติเล็กน้อยแล้วตอนนี้อาตมาจะมาคุยเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะทำอะไรมันต้องมีแรงบันดาลใจเมื่อกี้อาตมาเชื่อมต่อไปที่หมอเทวดานะอาตมาตอนหลังเนี่ยพอดีมีลูกศิษย์จากเยอรมันมาอาตมาก็พาไปหารู้จักแต่ได้ยินกิตติศัพท์นานแต่ไม่เคยไปพอดีมีคนแนะนำก็พาลูกศิษย์ไปรู้จักท่านครั้งนั้นแล้วก็เลยมีลูกศิษย์มาบ่อยๆแต่มาพาไปเยี่ยมบ่อยๆบางทีลูกศิษย์ก็อยากจะว่าเอ้ยโอ้โหอาจารย์โอ้มีชื่อออกหนังออก YouTube หรือว่าออกไทยรัฐเลยนะว่าหมอเทวดาเนี่ยลูกศิษย์จากต่างประเทศมาอังกฤษมายุโรปมาเขาก็อยากจะเรียนมาขอเป็นอะไรนะ ลูกศิษย์ได้ไหม อาตมาก็ยินดีนะใครที่เป็นลูกศิษย์อาตมาจะไปเรียนอาจารย์สำนักพ่อครูดาวพ่อครูแมวแม่ครูแมวสำนักโน้นสำนักนี้อาตมายินดีให้ไปเรียนทุกๆศาสตร์เลยนะเพราะว่ายิ่งเราเป็นหมอเนี่ยอาตมาไม่เคยกีดขวางลูกศิษย์ว่าห้ามไปเรียนกับคนนั้นคนนี้ไปเรียนเสร็จแล้วเราไหนดีๆแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กัน อาตมาได้อะไรนะ ได้ข้อคิดจากหมอเทวดาอยู่คำหนึ่งว่า เขาจะถามว่าเนี่ยคุณจะมาเป็นลูกศิษย์ฉันเนี่ย เป็นมีแรงบันดาลใจอะไรที่คุณอยากจะคิดคุณอยากจะคิดมาเรียนเสร็จแล้วคุณจะเอาไปทำงานหาเงินหาทองเนี่ย หรือเปล่าหรือว่าอะไรเขาจะถามกันเขาจะถามคำแรกกันว่าจะเรียนไปทำไม อาตมาก็นั่งฟังกับลูกศิษย์ไปด้วยโอ้เหมือนกันที่หมอเทวดาที่เขา ได้ชื่อว่าหมอเทวดาเพราะว่า เขาเป็นคนรวยนะเป็นนายทหารหรือว่าอะไรเนี่ยจำไม่ผิดอ่ะเป็นผู้พัน เสร็จแล้วรวยมากเงินมีโอ้ยเยอะมากนะถ้าไปอยากรู้ประวัติเนี่ยไปถามหมอโก้หมอโก้ไปสัมภาษณ์หมดแล้วเนี่ย เนี่ยเขาว่าจุดเป้าหมายครั้งแรกที่เรามาเรียนเนี่ยเรามาเข้าสมัครเรียนรุ่นที่ 21 วสสหรือว่าไปเรียนมาก็เราจะมาเป็นหมอเนี่ยจุดเป้าหมายของเราคืออะไรหรือว่าเราตั้งใจว่าจะมาเรียนเพื่ออะไรเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะเหมือนกันพอดีอาตมาก็ย้อนคิดไปที่ว่าตอนอาตมาไปเรียนครั้งแรกเนี่ยอาตมาเรียนเนี่ยเพื่ออะไร อาตมาตอนไปเห็นอาจารย์นวดจัดให้อาตมาหายปุ๊บเนี่ยอาตมาคิดเลยว่าอาตมาอยากจะมาดูแลในคนในครอบครัวอาตมา แล้วพอได้ดูแลในครอบครัวมาแล้วก็จะดูครูบาอาจารย์อาตมามีความคิดแค่นั้นแหละส่วนคนอื่นนี่เป็นผลพลอยได้ อาตมาก็เรียนมาประมาณ 1994 จนถึงประมาณปี 2007 นะประมาณ 10 กว่าปี แต่อาตมาช่วงระยะนี้ก็ฝึกฝนเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่มีเหตุแรงบันดาลใจอะไรที่อาตมาว่าหลังจากรักษาพ่อแม่พี่น้องอะไรมาญาติพี่น้องหรือว่าครูบาอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยอาตมาจะมีแรงในตัวหนึ่งที่ว่ามันมากระตุ้นให้อาตมาต้องเดินออกจากไต้หวันหรือว่าเดินออกจากอะไรนะ เป็นพระรับกิจนิมนต์สวดศพสวดอะไรเนี่ยไม่ได้ไม่อยากจะไปสวดศพสวดคนตายแล้วสวดศพคนตายมันก็ไม่ฟื้นสักทีมันก็นอนหลับฟังมันฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเราก็ไม่รู้ แต่เราก็ได้ตังค์มาแล้วนะ เลยก็ไม่อยากจะ อยู่ในวงการสวดมนต์หรือว่าเป็นพระสวดพระอะไรอยากจะออกมาช่วยเหลือคนเพราะว่ามีเหตุ ที่อาตมาไปเรียนนี่ก็หนึ่งที่เมื่อวานรถอุบัติเหตุพลิกคว่ำอาตมาถึงได้ไปเรียนนวดจัดกระดูกใช่ไหม แล้วก็ที่เป็นแรงบันดาลเรียนมาก็ไม่ได้มาใช้สุดท้ายมาปีคศ 2007 อาตมาเริ่มมาสอนที่นี่ปลายปี 2006 พอมาสอนปุ๊บเห็นไหม 2006 ประมาณพฤศจิกาธันวาเนี่ยอาตมาจำไม่ได้ แต่พอมา 2007 เดือนกุมภา นี่แหละเป็นแรงบันดาลใจให้อาตมากระโดดออกมาจากอันนี้ที่ว่าโยมพ่ออาตมาป่วยด้วยเลยนะโรคหัวใจแบบว่าเส้นเลือดตีบอยู่ๆขับรถไปจะวูบแล้วรีบกลับบ้านมาพอกลับบ้านมาปุ๊บนี่เหงื่อท่วมตัวโยมแม่ว่าโยมพ่อนี่ไม่รอดแน่เหงื่อออกท่วมตัวนี่ตายแน่นอนรีบโทรหาพี่สาวพี่สาวก็รับไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยพอส่งไปเช็คเอ็กซเรย์ปุ๊บโอ้โหเส้นเลือดตีบไป3เส้น หมอฉีดยาหมอบอกว่าต้องฉีดยา เข็มหนึ่งละลายริ่มเลือดเข็มนี้แพงนะเท่าไหร่ 15,000 โอ้โหพี่สาวตัดสินใจไม่ได้นะเพราะชีวิตพ่อก็ไม่มีเงินนะตอนนั้น 2007 เนี่ยอาตมาก็ยังไม่มีเงินเท่าไหร่แต่อาตมาก็มีพอมีเงินเก็บฝากธนาคาร ATM ฝากไว้ที่โยมพ่อโยมแม่ให้มีตังค์อะไรก็ให้พี่สาวไปเบิก แต่โทรไปถามอาตมาไต้หวันว่า ตุ๊ตุ๊ตอนนี้โยมพ่ออยู่ ICU เส้นเลือดตีบไป3เส้นหมอจะผ่าตัดฉีดยาเข็มละ 15,000 ฉีดไม่ฉีด เอ๊ะอาตมาว่าชีวิตพ่อเราให้เรามาอยู่30ปี40ปีเนี่ยมันมากกว่า 15,000 นะอาตมาว่าฉีดได้เลยไม่เป็นไรถ้าเอาชีวิตหลวงพ่อรอด คุณหมอก็ฉีด พอฉีดปุ๊บอาตมาก็พยายามติดตาม ความเคลื่อนไหวหลวงพ่ออยู่โรงพยาบาล ICU เป็นยังไงบ้างก็บางทีก็คุยเสียงมันแผ่วแผ่วแผ่ว ในใจเราเป็นลูกแล้วก็ไม่สบายใจเลยก็เอาวันเดือนปีเกิดของหลวงพ่อเนี่ยไปให้อาจารย์ที่สอนตัวเลขรหัสชีวิตตอนนั้นกำลังร้อนวิชาเรื่องตัวเลขอยู่พออาจารย์ดูตัวเลขเสร็จแล้วพบว่าโอ้ปีนี้คุณพ่อโยมพ่อเนี่ยเจอศึกหนัก รีบไปอยู่ใกล้ๆข้างๆดีกว่าไปดูแลท่านเกิดท่านจะไปปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ได้เสียใจอะไรเนี่ยท่านบอกว่าอาตมาก็ตกใจเลยก็หลังจากนั้นรีบซื้อตั๋วบินกลับมาประมาณวันที่3บินกลับมาเมืองไทยโดยตรงเลยน้องชายอยู่ที่สิงคโปร์นะ ก็บอกเลยไปอยู่ 2-3 ปีแล้วแต่มาก็บอกให้บินกลับมาเลยโยมพ่อเข้าโรงพยาบาลพอบินกลับมาปุ๊บวันที่3ถึงบ่ายๆก็ ไปโยมพ่อก็ย้ายออกจากห้อง ICU 2 คืนแล้วมาอยู่ห้องพักอะไรนะพักฟื้นละข้างๆเคาน์เตอร์พอลงเครื่องไปโรงพยาบาลทันทีเลย พอโรงพยาบาลทีปั๊บหมอก็บิลมาแล้วนะบิลในห้อง ICU มา 35,000 ว่า 45,000 เนี่ยไม่แพงเท่าไหร่ เสร็จแล้วว่าต้องมาเคลียร์ห้อง ICU ให้หมดก่อนโอ้โหอาตมาเป็นพระลูกชายเนี่ย โอ้ยมันเหมือนกับเราเขาเห็นเรามาแล้วต้องรีบเคลียร์สตังค์กันไม่เคลียร์สตังค์เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย เรามารู้สึกกับหัวใจอาตมาเนี่ยแบบว่าเหมือนกับโดนเข็มแทงปี๊ดเลยว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้นะ หมออะไรเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยถ้าไม่มีตังค์เนี่ยคนไข้เนี่ยอะไรนะ ก็ ตายอย่างเดียวแต่ถ้ามีตังค์ปุ๊บก็รอดเหมือนกับช่วงโควิดเนี่ยบางเหตุการณ์เนี่ยคนจะเจอหลายคน โทรศัพท์เตียงไม่ว่างเตียงไม่ว่างแต่พอมีเตียงเนี่ยมันมีตังค์เนี่ยเตียงว่างแล้วก็มาได้เนี่ยบางทีคนโควิดที่ผ่านมาคนก็ตายเยอะเหมือนกันนะเพราะช่วงโควิดเนี่ยนี่แหละโยมพ่อหลังจากนั้นมาโอ้อาตมาในใจเนี่ยเราก็มีวิชาความรู้เรื่องการแพทย์เราไปอยู่ไต้หวันเรียนมาเป็น10 ปีแต่เราทำไมดูแลคนของเราไม่ได้นี่แหละอาตมาเลยตั้งแต่นั้นมาอาตมาเลยว่าโอ้โหแล้วก็ คุณหมอเนี่ยมีอะไรนะเขาว่า ไม่มีกระตังไม่รักษาถ้ามีกระตังจะรักษามันเลยก็ทำให้อาตมาอยากจะออกมาจากอยากจะออกมาสอนหมอหรือว่าสร้างโรงพยาบาล อาตมามีความคิดอยู่คิดหนึ่งว่าอาตมาอยากสร้างโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดนะในปีพ.ศ. 2006 ต้นปี โรงพยาบาลที่ใหญ่เนี่ยอาตมาไม่ได้สร้างแบบโรงพยาบาลศิริราชหรือว่าโรงพยาบาลสวนดอกหรือว่าโรงพยาบาลพิษณุโลกบาลที่เขาสร้างวัตถุกันใหญ่ตึกมี10 ชั้นโรงพยาบาลโคราชอะไรน่ะ <coughs> ที่มี9ชั้นหลวงพ่อกันหาสร้างให้เนี่ยอาตมาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะอาตมาในใจอาตมาคิดว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาลนี่ อันเล็กๆให้อยู่ในหัวใจคน อาตมาถ่ายทอดอบรมไป10คนอาตมาก็มีโรงพยาบาลอยู่10โรงพยาบาล100คนก็มีโรงพยาบาลอยู่100คนในหัวใจคนทุกที่ใครที่ได้รับถ่ายทอดวิชาไปปุ๊บก็ไปช่วยคนในครอบครัวไปช่วยในพี่น้องช่วยครูบาอาจารย์ช่วยเพื่อนหมู่บ้านอะไรไปอาตมาก็พอใจละ ตอนนั้นอาตมาตั้งจิตไว้ประมาณปี 2006 คุยกับคณะทีมหมอระวี แล้วก็หมออะไรชาวอโศกที่คณะพยาบาลอาตมาอาจารย์จอมหรือว่าอะไรเนี่ยคุยเล่นๆไว้งั้นอาตมาอยากสร้างโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นมี67จังหวัดนะอาตมาว่าอยากจะสร้างให้มีทั่ว67จังหวัดเลยแต่ตอนนี้มันมี76จังหวัดเพิ่มมา10จังหวัด อาตมาก็มาปุ๊บเนี่ยปีหลังจากปี2006เนี่ยก็ได้มาเริ่มเปิดอะไรนะสร้างโรงพยาบาลอาตมาที่บสสนี่แหละครั้งแรกนะมีนักเรียน80คนรุ่นที่4เสร็จแล้วก็สอนไปประมาณ2006 2007 2008ประมาณ3ปีนะประมาณ 400-500 กว่าคนนักเรียนที่รวมตัวกันไปเรียนเชียงใหม่หรือว่าเชิญมาสอนที่กรุงเทพอะไรก็ในภายใน3ปีเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยอาตมามีเกือบทุกจังหวัดเลยอาตมาไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวอดข้าวนะมีนายหลวงเลี้ยงอยู่แล้วนะเพราะว่ามีแบงค์ไทยนะนายหลวงเลี้ยงก็มีลูกศิษย์เลี้ยงตลอดแล้วก็ หลังจากปี 2009 อาตมาก็เลยอธิษฐานจิตอยากจะสร้างโรงพยาบาลให้ทั่วเอเชียเลยไปทางอินโดนีเซียไปเปิดคอร์สที่อินโดนีเซียก็สำเร็จนะก็โรงพยาบาลอาตมาตอนนี้อินโดนีเซียนี่จากตะวันเนี่ยเกาะสุมาตรายันไปถึงเกาะสุลาวาสี เกาะมากาซาหรือว่าอะไรเนี่ยก็มี ลูกศิษย์เนี่ยมีโรงพยาบาลทุกที่เลยตลอดจนถึงไปยุโรปอเมริกาอาตมาก็ภูมิใจนะโรงพยาบาลอาตมาน่าจะมี ตอนนี้ทั่วโลกเลยอาตมาไปที่ไหนไม่ต้องกลัวมีโรงพยาบาลมีลูกศิษย์อยู่ตลอดบางคนก็ถามว่าเอ๊ะลูกศิษย์อยู่ตรงไหนตรงไหนอาตมาก็พยายามแนะนำให้คนไข้คนอะไรส่งไป นี่แหละบางครั้ง แรงบันดาลใจเนี่ยที่ว่าบางครั้งเนี่ยลูกศิษย์คนไหนรักษาฟรีนวดฟรีเนี่ยโอ้อาตมาแอบดีใจนะดูอยู่ข้างหลังแต่ลูกศิษย์คนไหนถ้าเก็บคนไข้แพงๆเนี่ยโอ้อาตมาช้ำใจเหมือนกันนะว่าทำไมสงสารคนไข้นะดูเลยนะบางทีนี่อาตมาจะเป็นคนอย่างนั้นแต่บางทีเหมือนกันอาตมาเห็น อะไรนะลูกศิษย์บางคนไม่มีเราก็สงสารนะแต่ว่า ยิ่งถ้าไม่มีเราก็ยิ่งให้มากนะถ้ายิ่งให้มากเราก็จะมีเยอะขึ้นนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่เราไม่มีแล้วเพราะเราไม่เคยให้ที่เราไม่เคยให้แล้วเพราะเราเลยไม่มี เราพยายามท่องคำจำคำนี้ไว้บางคนเนี่ยพอมีเยอะๆปุ๊บยิ่งอันไหนถ้ามันเป็นของเรานะสักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเราอันไหนไม่ใช่ของเราเนี่ย เราจะเอามามันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีนะสักวันหนึ่งมันก็ต้องหายไปเป็นของคนอื่นนะ โอเคนะเช้านี้ก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยอาจจะมาจะได้มาคุยว่าแรงบันดาลใจที่พวกเราในอนาคตเนี่ยก็คงจะเป็นโรงพยาบาลอาตมาอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะที่จะ ขยายไปตามหมู่บ้านตามอำเภอตามจังหวัดหรือว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยมีคนมาจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไหมก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีละเนี่ยฮะ ก็โอเคนะอาตมาก็หวังว่า รอบนี้พวกเราตั้งฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา โอเคเช้านี้มันก็สมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะทวนท่าตอนเมื่อวานให้จบแล้วก็เราจะทวนท่าเก็บตกแล้วก็เราจะได้ซ้อมปฏิบัติกันเรื่องนวดกระดูกสันหลังให้จบทั้งเช้านี้และตอนบ่ายเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนวดลมปราณ โอเคเดี๋ยวขอ ก็เตียงสาธุนะก็ขยับเตียงไปทางโน้นดีกว่ามันจะได้ไม่ได้บังนี่เอาไปทางตรงนั้น มุมโน้นถอยไปทักเตียง ไปขยับมาข้างหน้าหน้านี่นะเพราะนั่งตรงนี้เดี๋ยวมันนั่นนี่